สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ก็มีรถสวยๆมาแนะนำอีกหนึ่งคันครับกับคันนี้เลยครับ รถกระบะนิสสัน นาวาร่า np สามร้อย นะครับตัวนี้ก็เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นตัว สองจุดห้า อี คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเพียงแค่ท่านกำเงินมาแค่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับได้รถคันนี้ไปใช้แน่นอนนะครับไม่ต้องมีบัตรเครดิตก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวก็มาดูว่าคันนี้มีอะไรให้เราบ้างนะครับสำหรับรุ่น สองจุดห้า อี นะครับไฟหน้าของเขานะครับก็เป็น multi reflector นะครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีเทาขอบโครเมียมนะครับพร้อมประดับยี่ห้อนิสสันนะครับ ไฟสปอตไลท์คู่หน้าไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นล้ออัลลอยคู่ตัวจากโรงงานนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับก็มีบันไดข้างติดตั้งมาให้นะครับ ถึงจะเป็นรถตัวเตี้ยก็มีบันไดข้างมานะครับมือเปิดประตูก็เป็นแบบโครเมียมนะครับกระจกมองข้างโครเมียมไม่มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวกระจกมองข้างนะครับจะอยู่ที่แก้มซ้ายแก้มขวากันสาดประตูไม่มีติดตั้งมานะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็เป็นแบบโคมหลอดไส้นะครับ มือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมนะครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับขณะถอยหลังนะครับมีกล้องมองหลังติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับเป็นตัว สองจุดห้า อี ตัวนี้ก็เป็น สองจุดห้า อี Camera นะครับ เดิมๆสดๆกันเลยนะครับคันนี้ก็หัวน็อตเดิม แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหน้าเดิมนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี Common Rail นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สภาพห้องเครื่องครับใหม่มากนะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ สำหรับห้องโดยสารของเขาผมบอกเลยว่าใหม่มาก ภายในก็จะเป็นโทนสีเบจนะครับ ตัวนี้เข็บสามารถเปิดปิดได้นะครับ สภาพใหม่ๆใช้งานน้อยๆนะครับ คันนี้คุ้มมาก ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับกำเงินมาแค่ สองหมื่นสามพัน ได้รถคันนี้ไปใช้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็มีแอร์เป็นระบบแอร์ด้านหลังด้วยนะครับ พวงมาลัยแบบสามก้านนะครับ มีแอร์แบ็กหนึ่งในตัวนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ใช้งานมาน้อยมากนะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ เครื่องเล่นคู่ตัวนะครับ มีกล้องมองหลังระบบแอร์เป็นสวิตช์มือหมุนนะครับ ระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เกียร์กลางก็มีช่องเก็บของ มีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่ครับ กล้องถอยหลังชัดเจนมากเลยครับ ย้ำเลยนะครับ ไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับ กำเงินมาเพียงแค่ สองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้รถคันนี้ไปใช้งานแน่นอนนะครับ ในคลิปต่อไปจะมีรุ่นไหนมาในรีวิวแนะนำให้ดูกันยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ